ช่วงนี้กลับมาติดตามไทยบันเทิงเช่นเคยครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชม 18 สถิติโลกแปลกๆ ที่ถูกบันทึกลงกินเนสบุ๊กในปี 2016 ครับ ถ้าพูดถึงสถิติโลกหลายๆ คนคงนึกถึงกินเนสบุ๊กองค์กรที่รวบรวมสถิติโลกเอาไว้มากมายที่สุด โดยมีทั้งสถิติโลกที่ดูธรรมดาธรรมดาทั่วไป และสถิติโลกที่แปลกประหลาด จนคุณไม่อยากเชื่อว่าพวกเขาจะบันทึกเอาไว้ด้วย และวันนี้ไทยบันเทิงจะขอพาทุกท่านไปชมสถิติโลกที่แปลกและน่าสนใจที่ถูกตีพิมพ์ในหนังสือ Guinness World Record 2016 ซึ่งมีสถิติใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นในปี 2016 ที่ผ่านมา และสถิติโลกเก่าๆ ที่ยังอยู่มาจนถึงทุกวันนี้บางส่วน ลองมาชมกันว่าจะมีสถิติโลกอะไรน่าสนใจกันบ้าง ลองไปชมกันครับ เรื่องที่ 1 เท้าใหญ่ที่สุดในโลก เจสัน เฮอร์นันเดส ชายหนุ่มวัย 20 ปีจากเวเนซุเอลา กลายเป็นชายที่มีเท้าใหญ่โตมากที่สุดในโลกที่กำลังมีชีวิตอยู่ ซึ่งถูกบันทึกไว้ในปี 2016 โดยเท้าขวาของเขามีความยาวถึง 40.1 เซนติเมตร ส่วนเท้าซ้ายมีความยาว 39.6 เซนติเมตร และเขาต้องสวมรองเท้าเบอร์ 26 ซึ่งต้องสั่งทำพิเศษเท่านั้น ถัดมาเรื่องที่ 2 ฟันเยอะที่สุดในโลก วีเจ คูมา ชาวบังกาลอ ในประเทศอินเดีย คือชายที่มีฟันมากถึง 37 ซี่ ซึ่งมากกว่ามนุษย์โดยทั่วไป 5 ซี่ และถัดมาเรื่องที่ 3 คู่แต่งงานที่ตัวสูงที่สุดในโลก คู่รักจากปักกิ่งคู่นี้มีความสูงรวมกันถึง 423.47 เซนติเมตร ซึ่งซุนหมิงหมิง ชายวัย 33 ปี มีความสูง 236.17 เซนติเมตร ส่วนภรรยาซูหยานวัย 29 ปี มีความสูง 187.3 เซนติเมตร ถัดมาเรื่องที่ 4 กระต่ายที่ขนยาวที่สุดในโลก ฟรานเชสกา กระต่ายแองโกราอายุ 2 ปีจากแคลิฟอร์เนีย ถูกบันทึกเอาไว้ในปี 2016 ว่าเป็นกระต่ายที่มีขนยาวที่สุดในโลก โดยความยาวขนของมันอยู่ที่ 36.5 เซนติเมตร ถัดมาเรื่องที่ 5 สุนัขที่รับเซฟบอลได้เยอะที่สุดในโลก ปูริน สุนัขบีเกิลวัย 9 ปีจากโตเกียว คือสุนัขที่สามารถใช้อุ้งเท้าของมันเซฟลูกบอลได้มากที่สุดถึง 14 ลูก ภายใน 60 วินาที ถัดมาเรื่องที่ 6 เต่าที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก ถึงแม้เต่าจะได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในสัตว์ที่วิ่งได้เชื่องช้าที่สุด แต่เหนือเต่าย่อมก็ต้องมีเต่า เพราะเจ้าเบอร์ตี้ เต่าบกจากเคาน์ตี้เดอแฮม สหราชอาณาจักร คือเต่าที่ทำเวลาได้ 0.28 ต่อวินาที หรือเร็วกว่าเต่าปกติทั่วไปถึง 2 เท่า ถัดมาเรื่องที่ 7 น้ำพุเมนทอสที่อลังการที่สุดในโลก น้ำพุที่เกิดจากการใส่เมนทอสลงในขวดน้ำอัดลมนี้มีจำนวนมากถึง 4,334 ขวด ถูกสร้างสถิติโดยบริษัทชูป้าชุบ อินดัสเทรียลเมซิกาน่าและเพอร์เฟตตี้แวนเมลในงานเทศกาลนานาชาติเดลโกลโบในเม็กซิโก เรื่องที่ 8 รถเข็นขายฮอทดอกที่ใหญ่ที่สุดในโลก รถเข็นขายฮอทดอกที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้มีขนาดความกว้าง 2.81 เมตร ยาว 7.06 เมตร และสูงถึง 3.72 เมตร ซึ่งถูกสร้างโดยชายวัย 44 ปีนามว่ามาคัส ที่มีฉายาว่าฮอทดอกแมนแห่งมิสซูรี ถัดมาเรื่องที่ 9 การกระโดดตึกที่สูงที่สุดในโลก แน่นอนว่ามันคือการกระโดดที่ยอดตึกเบิร์จคาลิฟาที่สูงที่สุดในโลกในดูไบ โดยมีความสูงถึง 2,716 ฟุต 6 นิ้ว ซึ่งผู้สร้างสถิตินี้คือเฟรดฟูเจนและวินส์เรฟเฟส นักท้าความตายจากฝรั่งเศส ถัดมาเรื่องที่ 10 ดิ่งพสุธาพร้อมกันมากที่สุดในโลก การดิ่งพสุธาพร้อมกันหลายคนเป็นอะไรที่ค่อนข้างอันตราย แต่ครั้งนี้ถือเป็นการกระโดดดิ่งพสุธาที่มากที่สุดในโลก โดยพวกเขากระโดดลงมาจากบอลลูนพร้อมกันถึง 25 คน เหนือน่านฟ้าดูไบ ถัดมาเรื่องที่ 11 รองเท้าคาวบอยที่ใหญ่ที่สุดในโลก มันคือรองเท้าคาวบอยของจริงที่มีความสูงถึง 10.74 เมตร ซึ่งถูกสร้างโดยบ๊อบเวสช่างทำรองเท้าจากเท็กซัสวัย 72 ปี ถัดมาเรื่องที่ 12 ปากกาลูกลื่นที่ใหญ่ที่สุดในโลก ปากกาลูกลื่นที่ใหญ่ที่สุดในโลกแท่งนี้มีความยาวมากถึง 5.5 เมตร และมีน้ำหนักมากถึง 37.23 กิโลกรัม ถูกสร้างโดยอักชายามาคูนูรี วัย 56 ปีจากอินเดีย ถัดมาเรื่องที่ 13 แต่งตัวเป็นแบทแมนเยอะที่สุดในโลก สถิติแบบนี้ก็มีด้วยครับ เมื่อผู้คนที่คลั่งไคล้แบทแมนต่างมารวมตัวในเมืองอัลเบอร์ตาประเทศแคนาดา เพื่อสร้างสถิติโลกนี้ด้วยจำนวนผู้แต่งตัวแบทแมนมากถึง 542 คน ถัดมาเรื่องที่ 14 มาสคอตเยอะที่สุดในโลก นี่คือการรวมตัวของมาสคอตที่มากถึง 376 ชีวิต ซึ่งถูกสร้างสถิติขึ้นโดยคณะกรรมการบริหารของงานยูรุสจราซัมมิตในไซตามะประเทศญี่ปุ่น ถัดมาเรื่องที่ 15 แฮร์รี่พอตเตอร์เยอะที่สุดในโลก ส่วนนี้คือกลุ่มแฟนๆแฮร์รี่พอตเตอร์จากโรงเรียนตังบริดจ์เฮาส์สคูลในเวสต์ซัสเซ็กซ์สหราชอาณาจักรที่พร้อมใจกันแต่งตัวเป็นแฮร์รี่เพื่อสร้างสถิติโลกด้วยจำนวนมากถึง 521 คน ถัดมาเรื่องที่ 16 การทันตกรรมที่ใหญ่ที่สุดในโลก สถิตินี้ไม่ใช่ของมนุษย์ แต่ผู้ที่สร้างสถิติโลกเอาไว้คือเจ้าสไปซ์ช้างเอเชียจากสวนสัตว์คันการีในแคนาดา ที่ใช้เวลาผ่าตัดนานกว่า 30 นาที เพื่อทำให้มันมีที่ครอบงาใหม่ที่มีความยาวถึง 50 เซนติเมตร และหนักถึง 13 กิโลกรัม ถัดมาเรื่องที่ 17 แอปเปิลที่หนักที่สุดในโลก สถิติโลกนี้ตกเป็นของแอปเปิลยักษ์ที่ปลูกโดยนายชิซาโตะ อิวาซากิ ในฟาร์มของเขาที่เมืองฮิโรซากิ ซึ่งแอปเปิลเพียงลูกเดียวนี้มีน้ำหนักมากถึง 1.849 กิโลกรัม ถัดมาเรื่องที่ 18 ประติมากรรมลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุด นี่คืองานประติมากรรมลูกโป่ง 3 มิติที่ใหญ่ที่สุดที่ถูกสร้างโดยนายเจฟ วองคอก และทีมงานของเขาที่ใช้ลูกโป่งมากถึง 104,688 ลูก สร้างสรรค์ออกมาเป็นหุ่นหมีขนาดใหญ่ที่ห้างสรรพสินค้าพีคแกลเลเรียในประเทศฮ่องกง นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวของนกที่บินไกล 13,560 กิโลเมตร โดยไม่หยุดพักจนกลายเป็นสถิติโลก นกปากแอ่นหางลายอายุ 5 เดือน เพิ่งทำลายสถิติการเดินทางย้ายถิ่นฐานที่ไกลที่สุดในโลก หลังจากมันบินไกลถึง 13,560 กิโลเมตร โดยไม่หยุดพักเลยตลอด 11 วัน ในทุกฤดูใบไม้ร่วง นกหลากหลายสายพันธุ์นับล้านล้านตัวจะบินขึ้นสู่ท้องฟ้า ออกเดินทางไกลเพื่อหนีความหนาวเหน็บ หาอาหารและผสมพันธุ์ตลอดหลายเดือนข้างหน้า มีนกจำนวนไม่น้อยที่สร้างความประทับใจ โดยสามารถบินได้ไกลกว่าหมื่นกิโลเมตร แต่ในปี 2022 นกตัวเล็กๆตัวหนึ่ง กลับสร้างความประหลาดใจให้กับนักวิทยาศาสตร์ โดยมันสามารถเดินทางได้ไกลถึง 13,560 กิโลเมตร โดยไม่หยุดพัก และนั่นกลายเป็นสถิติที่ถูกบันทึกเอาไว้ในกินเนสอย่างเป็นทางการ เมื่อเดือนที่แล้วนกปากแอ่นหางลาย ซึ่งเป็นสายพันธุ์ของนกในพื้นที่ชุ่มน้ำได้บินออกจากรัฐแอลาสกาของอเมริกา เพื่อไปยังนิวซีแลนด์ในช่วงฤดูหนาว แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งมีนกปากแอ่นหางลายตัวหนึ่งที่อายุยังน้อย ได้เปลี่ยนเส้นทางการบินเล็กน้อย ซึ่งทำให้มันต้องบินไกลเพิ่มไปอีก 500 กิโลเมตร หากเราเปรียบเทียบจากระยะทางกว่า 13,000 กิโลเมตร ที่มันบินมาอาจเห็นเป็นระยะทางแค่เล็กน้อย แต่จริงๆแล้วมันเป็นความแตกต่างที่สำคัญ และอาจส่งผลร้ายแรงสำหรับนกได้ นั่นเป็นเพราะนกบางชนิดอาจบินลงมาที่ผิวน้ำเพื่อพักผ่อนหรือหาอาหาร แต่สำหรับนกปากแอ่นหางลายอาจแตกต่างออกไป ดร.เอริก วอลเลอร์ ผู้เชี่ยวชาญจาก BirdLife Tasmania กล่าวกับ ABC News ว่าถ้านกปากแอ่นหางลายลงน้ำมันจะตาย มันไม่มีเท้าที่เป็นพังผืด มันจึงไม่มีทางลงน้ำได้ ดังนั้นถ้ามันตกลงไปในน้ำด้วยความเหนื่อยล้า ถ้าสภาพอากาศเลวร้ายทำให้มันตกลงสู่ผิวน้ำในมหาสมุทรมันจะไม่รอด นักวิทยาศาสตร์ได้ติดตามการบินของนกเหล่านี้ผ่านเครื่องติดตามขนาดเล็กที่มีน้ำหนักเพียง 5 กรัม เพื่อให้พวกเขาสามารถติดตามนกสายพันธุ์เล็กๆได้โดยไม่เป็นอันตรายต่อพวกมัน เนื่องจากน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย ก็อาจส่งผลต่อการบินในระยะทางยาวไกลได้ การติดแท็กดาวเทียมบนนกอัลบารอสที่มีน้ำหนัก 5 กิโลกรัมอาจเป็นเรื่องปกติ แต่มันจะแตกต่างอย่างสิ้นเชิงในการติดแท็กบนนกที่มีน้ำหนักเพียง 300 หรือ 400 กรัม ซึ่งเป็นทั้งเรื่องเทคโนโลยีและจริยธรรม ดร.โวลเลอร์กล่าว และจากข้อมูลที่บันทึกไว้แสดงให้เห็นว่านกปากแอ่นหางลายอายุ 5 เดือนตัวหนึ่งที่บินขึ้นท้องฟ้าเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม ปี 2022 จากพื้นที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำยุคนกัสโกวิมในแอลาสกาไปตามเส้นทางปกติข้ามมหาสมุทรแปซิฟิก ก่อนที่จะหักเลี้ยว 90 องศาไปยังเส้นทางที่ไม่คาดคิดไปทางทัสเมเนียแทนที่จะเป็นนิวซีแลนด์ ดร.โวลเลอร์กล่าวว่านกตัวนี้สูญเสียน้ำหนักตัวประมาณครึ่งหนึ่งหรือมากกว่านั้นในระหว่างการบินต่อเนื่อง 11 วัน และกลับมายังแผ่นดินได้อย่างปลอดภัย จนสามารถสร้างสถิติใหม่ของกินเนส นั่นคือเป็นนกที่สามารถบินไกลที่สุดในโลกโดยไม่หยุดพัก โดยสถิติก่อนหน้านั้นเป็นของนกปากแอ่นหางลายอีกตัวหนึ่งที่บินได้ 12,000 กิโลเมตรใน 11 วันที่เกิดขึ้นในปี 2020 สิ่งที่น่าสนใจสำหรับเรื่องนี้ก็คือนักวิทยาศาสตร์ยังไม่เข้าใจว่านกปากแอ่นหางลายสามารถเดินทางในระยะไกลโดยไม่หยุดพักและไม่หลงทางได้อย่างไร ทั้งหมดคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ petmaya.com ครับ